ตำรวจนายนี้ยศร้อยตำรวจเอกเป็นรองสารวัตรจราจร ได้ขี่รถออกตรวจบริการจราจรแล้วไปเจอกับน้องนักเรียนชั้นม.5 อายุ 17 ขี่รถมา ตำรวจนายนี้ขี่แซงแล้วเรียกให้จอด ก่อนจะพูดคุยดูข้อหาไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่ สอบถามเบื้องต้น รองสารวัตรจราจรนายนี้ยอมรับว่าพาน้องไปจริงๆน้องผู้เสียหายมาแจ้งความตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว
29 มกราค่ะแล้วก็มีการ
ตำรวจรับร้องทุกข์เอาไว้แล้ว
ส่งน้องไปตรวจร่างกายแล้วนะคะ
ขณะเดียวกัน
คุณแม่เดินทางมาจากกรุงเทพก็อยู่ระหว่างให้ปากคำกับตำรวจป่าติ้วส่วนน้องผู้เสียหายตอนนี้ถูกส่งไปสอบปากคำกับสหวิชาชีพที่ตัวเมืองยโสธรค่ะ
ตำรวจตั้งข้อหาตำรวจที่ก่อเหตุร้อยตำรวจเอกคนนี้1
พรากผู้เยาว์อายุเกินกว่า15แต่ไม่ถึง18ไปเพื่อการอนาจาร
2
กระทำข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย
และ
นำตัวไปส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดยโสธรทันทีนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ระหว่างที่ตำรวจนำตำรวจร้อยตำรวจเอกคนนี้ไปฝากขัง นักข่าวพยายามจะสอบถาม
พี่ครับ
จะชี้แจงนะเราทำจริงไหมครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดยังไงขึ้นคะผู้กองแอด
ขอโทษฝากขอโทษครอบครัวน้องเขาฝากขอโทษ
ค่ะ
ตัวน้องเขาฝากขอโทษประชาชน
อ่า
ผู้กองทำจริงอย่างที่ถูกกล่าวหาไหม
ค่ะ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมเราถึงมีการเล่ารถเด็กชายคะ
ผู้กองทำจริงไหมครับ
เดี๋ยวพี่ กล้องเข้ามานี่ โอเคครับตอนนี้นำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดยโสธรนะครับ เบื้องต้นก็ทางผู้ต้องหาฝากขอโทษไปยังเพื่อนข้าราชการตำรวจทั้งประเทศและก็ ฝากขอโทษแทนประชาชนนะครับ